ริชีพยายามถอดสร้อยคอแต่งงานให้รัศมีแต่ไม่สำเร็จพวกเขาก็โต้เถียงกันริชีบอกให้รัศมีไปบอกความจริงกับวิกรานและมาริชกาและไม่ต้องสนใจว่าทั้งสองคนนั้นจะคิดอย่างไรรัศมีจะถอดสร้อยคอเองแต่ริชีปฏิเสธพยายามจะช่วยเธอต่อไปที่บ้านของรัศมีราโนถามบรานี่ว่าชาลูหายไปไหนบรานี่บอกเธอออกไปหารัศมีข้างนอกเพราะมีธุระบางอย่างและรัศมีกำลังซื้อของอยู่กับวิกรานราโนได้ยินก็ดีใจที่บ้านครอบครัวโอเบรอยนีลามบอกคาริชมาว่าพวกเธอควรจะไปที่ร้านขายเครื่องประดับเธอไม่มั่นใจว่ามาริชกาจะสามารถควบคุมริชีได้คาริชมาพยายามบอกให้นีลามไม่ต้องคิดมากนีลามได้รับโทรศัพท์จากนักบวชบอกเขากำลังจะไปทำพิธีบูชาที่วัดบอกให้เธอไปด้วยนีลามปฏิเสธบอกให้นักบวชทำพิธีให้ดีอย่าให้มีอะไรผิดพลาดที่ร้านขายเครื่องประดับวิกรานกับมาริชกาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ากล้องบางตัวเสียพวกเขาไม่พบทั้งสองมาริชกาไม่พอใจและเดินจากไปวิกรานถามเจ้าของร้านว่ากล้องตัวที่เสียอยู่ส่วนไหนของร้านเจ้าของร้านบอกอยู่ที่แผนกเครื่องเพชรวิกรานขอบคุณเดินไปที่แผนกเครื่องเพชรรัศมีเห็นเขากำลังเดินมาจึงรีบไปซ่อนตัวอยู่หลังเสาริชีก็แกล้งทำเป็นยืนเลือกดูเครื่องประดับวิกรานเห็นริชีจึงเดินมาหาริชีโกหกว่าเขากำลังเลือกดูแหวนให้มาริชกาวิกรานถามถึงรัศมีริชีปฏิเสธวิกรานก็เดินจากไปรัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดริชีบอกให้รัศมีออกจากที่ซ่อนรัศมียืนกรานว่าเธอจะถอดสร้อยคอแต่งงานออกส่วนอายุธกับชาลูเขาสวมสร้อยคอให้เธอบอกเขาต้องการจะให้เป็นของขวัญชาลูบอกเธอไม่ได้ชอบสร้อยเส้นนี้อายุธตอบตกลงมาริชกามาถามอายุธด้วยความไม่พอใจว่าริชีอยู่ที่ไหนอายุธบอกเขารู้แต่เขาจะไม่บอกเธอชาลูบอกมาริชกาว่าอายุธไม่รู้ว่าริชีอยู่ที่ไหนมาริชกามาที่แผนกเครื่องเพชรรัศมีเห็นเธอจึงผลักริชีทำให้เขาร่วงไปอยู่ข้างโซฟาเธอใช้สาลีปกปิดสร้อยคอแต่งงานเอาไว้มาริชกาเห็นจึงเดินมาหาและต่อว่าริชีที่หลบอยู่ข้างโซฟาคิดที่จะทำให้มาริชกาไปจากที่นี่เขาโทรหาเธอทำให้มาริชกาเดินออกไปคุยที่อื่นริชีออกมาจากที่ซ่อนเปิดโหมดเครื่องบินในโทรศัพท์เพื่อไม่ให้มาริชกาโทรหาเขาอีกรัศมีบอกมันจะไม่ได้ผลเพราะวิกรานเห็นเขาอยู่ที่นี่และ มาริชกาก็เห็นเธออยู่ที่นี่เช่นเดียวกันถ้าทั้งสองมาที่นี่พร้อมกันพวกเขาจะมีปัญหาได้ริชีก็เห็นด้วยวิกรานกลับมาหาอัญชนาและซาโลนีบอกว่าเขายังตามหาลัศมีไม่พบซาโลนีบอกวิกรานว่าเธอสงสัยว่าลัศมีกับริชีอาจจะไปที่ไหนสักแห่งด้วยกันวิกรานปฏิเสธบอกเขาพบริชีที่แผนกเครื่องเพชรแต่ลัศมีไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยต่อมาวิกรานกับมาริชกาเจอกันต่างก็บอกว่าเจอริชีลัศมีอยู่ที่แผนกเครื่องเพชรมาริชกาสงสัยว่าทั้งสองอาจจะอยู่ด้วยกันที่นั่นเธอกลับมาที่แผนกเครื่องเพชรลัศมีเห็นจึงรีบบอกให้ริชีหลบไปอยู่ใต้โต๊ะมาริชกาบอกลัศมีว่าวิกรานเห็นริชีอยู่ที่นี่ลัศมีบอกเธอไม่รู้ว่าริชีอยู่ที่ไหนมาริชกาบอกลัศมีโกหกลัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสองลัศมีท้าให้มาริชกาตามหาริชีบอกว่าถ้ามาริชกาหาริชีพบเธอจะยอมขอโทษต่อหน้าทุกคนที่นี่แต่ถ้าหาริชีไม่พบมาริชกาจะต้องทำแบบเดียวกันมาริชกาบอกเธอรู้ว่าลัศมีต้องการจะทำให้เธอได้รับความอับอายเธอก็ต่อว่าลัศมีและเดินมาหาวิกรานบอกว่าลัศมีอยู่ที่เครื่องเพชรแต่ริชีไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยวิกรานได้ยินก็สงสัย ที่แผนกเครื่องเพชรพนักงานหญิงคนหนึ่งมาที่นั่นพบริชีลัศมีหลบอยู่ข้างเสามาริชกาวิกรานกลับมาแปลกใจที่ไม่พบทั้งสองทั้งสองถามพนักงานหญิงคนดังกล่าวพนักงานโกหกว่าริชีออกไปจากร้านแล้วส่วนลัศมีเธอไม่รู้ทั้งสองพากันเดินจากไปริชีลัศมีโล่งใจและสวมกอดกันทั้งสองพบว่าสร้อยคอแต่งงานหลุดติดแขนเสื้อริชีออกมาก็ดีใจทั้งสองออกมาจากที่ซ่อนลัศมีบอกริชีให้รีบกลับไปไม่อย่างนั้นพวกเขาจะมีปัญหาส่วนอายุธกับชาลูเห็นพนักงานกำลังจัดสร้อยคอแต่งงานใส่กล่องก็สงสัยบอกว่าครอบครัวเขาไม่ได้สั่งสร้อยเส้นนี้พนักงานบอกเขาได้รับคำสั่งมาพร้อมกับการ์ดที่เขียนว่าสำหรับเธอที่รักอายุธกับชาลูสงสัยว่าทำไมวิกรานถึงเรียกลัศมีว่าที่รักที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยนีลามโทรหาอัญชนาบอกว่าเธอต้องการจะคุยกับลัศมีอัญชนาโกหกนีลามว่าลัศมีอยู่ที่แผนกอื่นไม่ได้อยู่กับเธอและวางสายไปริชีกลับมาหาทุกคนบอกว่าเขาอยู่แถวนี้ไม่ได้หายไปไหนลัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อย เก้าสิบสาม รัศมีออกมาจากแผนกเครื่องเพชรอายุธกับชาลูเห็นรัศมีจึงพาเธอมาหาทุกคนอัญชนากับซาโลนีซื้อสร้อยคอแต่งงานที่เลือกไว้ให้รัศมีอายุธสงสัยจึงถามพนักงานที่เคาน์เตอร์ว่าวิกรานยกเลิกสร้อยคอแต่งงานเส้นก่อนหน้านี้อย่างนั้นหรือพนักงานปฏิเสธบอกมันจะถูกส่งไปที่อื่นต่อมาวิกรานอัญชนาโซลานีขอตัวกลับไปก่อนริชีพารัศมีกับมาริชกาไปที่รถอายุธกับชาลูยังคงอยู่ในร้านอายุธบอกชาลูว่าเขารู้สึกสงสัยเพราะวิกรานซื้อสร้อยคอแต่งงานสองเส้นและจะส่งเส้นหนึ่งไปที่อื่นชาลูบอกหมายความว่าสร้อยคออีกเส้นจะไม่ได้ถูกมอบให้รัศมีอายุธบอกว่าใช่เขาสงสัยว่าวิกรานอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็เป็นได้ทั้งสองตัดสินใจรออยู่นอกร้านเพื่อให้พนักงานเอาสร้อยคอเส้นนั้นไปส่งพวกเขาจะได้แอบตามไปต่อมาวิกรานกำลังขับรถอัญชนาเห็นซาโลนี่นั่งมือลอยก็สงสัยซาโลนี่บอกเธอสงสัยความสัมพันธ์ริชีกับรัศมีวิกรานบอกริชีกับรัศมีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอัญชนาบอกให้ซาโลนี่เลิกสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้านหนึ่งริชีกำลังขับรถและแอบมองรัศมีผ่านกระจกมองหลังมาริสกาสังเกตเห็นไม่พอใจเธอคิดว่าทั้งสองจะต้องอยู่ด้วยกันที่แผนกเครื่องเพชรอย่างแน่นอนคาริชมาโทรมาหามาริชกามาริชกากดรับสายแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรเธอเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งขับสวนมาจึงร้องบอกริชีด้วยความตกใจริชีหักหลบได้ทันมาริชกาต่อว่าเขาที่เอาแต่มองรัศมีจนเกือบที่จะเกิดอุบัติเหตุคาริชมาได้ยินเสียงร้องมาริชกาก็ตกใจจึงบอกเรื่องนี้กับนีลามนีลามตกใจบอกว่าเธอจะโทรหามาริชการัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่นีลามโทรหามาริชกาถามว่าเธอกับริชีเป็นอะไรหรือไม่มาริชกาบอกไม่ได้เป็นอะไรพวกเขากำลังจะกลับบ้านนีลามกับคาริชมาได้ยินก็โล่งใจ อายุธกับชาลูยืนรอหน้าร้านขายเครื่องประดับพวกเขาเห็นพนักงานส่งของกำลังเอาสร้อยคอแต่งงานไปส่งจึงได้นั่งรถสามล้อตามไปริชีพาลัศมีกับมาริชกากลับมาถึงบ้านนีลามสังเกตเห็นว่าลัศมีถอดสร้อยคอแต่งงานของริชีออกแล้วคาริชมาบอกนีลามว่าเธอเป็นคนที่บอกให้ถอดออกลัศมีเดินจากไป นีลามบอกริชชีว่าเธอเป็นห่วงเขามากริชชีบอกเขาสบายดีนีลามถามมาริชกาว่าตอนนั้นทำไมถึงได้กรีดร้องมาริชกาอ้ำอึ้งคาริชมากับนีลามบอกให้ริชชีกลับไปที่ห้องพวกเธอจะคุยกับมาริชกาเองริชชีเดินจากไปมาริชกาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังนีลามไม่พอใจที่ริชชีเกือบจะทำให้ตัวเองประสบอุบัติเหตุเธอตำหนิมาริชกาที่ทำให้ริชชีและสบีอยู่ใกล้ชิดกันมาริชกาบอกเธอพยายามแล้วแต่ไม่เคยสำเร็จคาริชมาบอกนีลามว่าเมื่อรัศมีแต่งงานกับวิกรานทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมรัศมีกลับมาที่ห้องมาริชกามาถามว่าเธอกับริชชีอยู่ด้วยกันที่แผนกเครื่องเพชรใช่หรือไม่รัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบห้ารัศมีโกหกมาริชกาว่าเธอกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มาริชกาไม่เชื่อคาริชมามาที่นั่นถามมาริชกาว่าเธอกำลังคุยอะไรกับรัศมีมาริชกาก็อ้ำอึ้งอายุธกับชาลูนั่งรถสามล้อตามพนักงานส่งของไปแต่รถสามล้อบังเอิญขับชนชายขี้เมาคนหนึ่งทำให้พวกเขาคลาดกับพนักงานส่งของชาลูนึกแผนการบางอย่างได้บอกอายุธอายุธก็โทรไปที่ร้านขายเครื่องประดับหลอกถามพนักงานว่าสร้อยคอแต่งงานเส้นนั้นถูกนำส่งไปที่ไหนพนักงานคิดว่าอายุธเป็นวิกรานจึงได้ทวนที่อยู่ให้อายุธฟังทั้งสองดีใจและนั่งรถสามล้อไปที่นั่นที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยคาริชมาพามาริชกากับรัศมีมาหานีลามที่ห้องโถงมาริชกาเล่าเหตุการณ์ที่ร้านขายเครื่องประดับให้ฟังบอกว่าเธอเชื่อว่าริชีกับรัศมีอยู่ด้วยกันสองต่อสองที่แผนกเครื่องเพชรนีลามบอกให้รัศมีพูดความจริงออกมารัศมียืนนิ่งเงียบคาริชมากับมาริชกาเร่งให้รัศมีพูดความจริงนีลามบอกมาริชกาว่าเป็นความผิดเธอด้วยที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนีลามพารัศมีมาที่หน้าแท่นเทวรูปบอกมาริชกาว่ารัศมีจะไม่พูดโกหกต่อหน้าพระเป็นเจ้าถามรัศมีว่าต้องการจะแต่งงานกับริชีอีกครั้งใช่หรือไม่รัศมีปฏิเสธนีลามถามว่าเธอกับริชีหายไปอยู่ไหนในร้านเครื่องประดับด้านวิกรานมาที่บ้านหลังหนึ่งคิดว่าเขามีความสุขเสมอเมื่อมาที่บ้านหลังนี้